สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง BT On Tour อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรค Covid-19 นะครับ ให้กับพี่น้องบนพื้นที่สูงนะครับ วันนี้นะครับเรามาใช้สถานที่ของโรงเรียนบ้านห้วยก้านะครับ ตำบลวาวี ในภาพก็จะเป็นบรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับ เนี่ยครับพี่น้องประชาชน กำลัง รอให้บริการอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในโรงเรียนบ้านห้วยก้า ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวยนะครับ จากการสอบถามนักการภารโรงแล้วนะครับ โรงเรียนบ้านห้วยก้า ก็จะมีเด็กนักเรียนประมาณ 60 คนนะครับ แล้วก็มีครูอยู่ 5 ท่านนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเตรียม การให้บริการนะครับ นะครับ พี่น้องประชาชนมา นั่งเก้าอี้ต่อแถวรอแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะถ่ายวิดีโอมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ผมได้ขออนุญาตจาก ผู้นำชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็อนุญาตให้ผมถ่ายได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ตอน ให้บริการแล้วนะครับ ก็จะให้บริการตามลำดับคิวที่เราได้แจกไว้นะครับ ก็จะดูตามรายชื่อนะครับ บางท่านก็เข็มที่1อยู่นะครับ บางท่านก็เข็มที่2แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษหน่อยนะครับ ผมได้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ นักการภารโรงของโรงเรียนนะครับ ขึ้นไป ให้บริการ ฉีดวัคซีนป้องกัน Covid-19 ให้กับ ผู้พิการนะครับ ซึ่งท่านเป็น ผู้พิการครึ่งซีกนะครับ ไม่สามารถลงมายังจุดให้บริการที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ก่อนถ่ายวิดีโอผมก็ได้ขออนุญาต
เข็มที่2แล้วครับ
ผู้รับบริการเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้มารู้สึกค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ
ขอ ถ่ายวิดีโอไว้เนาะ
ตอน กำลังจะฉีดนะครับ
ไม่แพ้ยาครับ
บรรยากาศที่ไป วันนั้นก็ หนาวพอสมควรนะครับ แต่ก็จะมี แดดอยู่บ้างนะครับ ก็พอ มีแดดก็พออบอุ่นขึ้นมานะครับ
โอเคเนาะ
นี่ก็จะเป็นตอน ท้ายๆแล้วนะครับ เราก็ยังให้บริการอยู่จนครบนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ มีภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรค Covid-19 นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่โรงเรียนบ้านห้วยก้านะครับ เราก็มาต่อกันที่สถานีอนามัยบ้านห้วยไค้นะครับ ก็อยู่ ไม่ห่างกันมากนะครับ ใกล้ๆกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศประชาชนนะครับ พี่น้องประชาชน รอให้บริการนะครับ ส่วนนี้ก็คือวัคซีนที่เราเตรียมไว้เพื่อจะฉีดให้กับผู้รับบริการนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศในการให้บริการนะครับ บางท่านก็ ดีอกดีใจนะครับที่เรามาหาถึงที่นะครับ ว่าเขาไม่สามารถลงไปหาเราได้ที่โรงพยาบาลนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วย กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BT On Tour ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ